สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำแขนเสื้อกันนะคะ ดังที่เห็นตามภาพจะเรียก แขนพองรูดกลางแขนนะคะ ซึ่งความยาวของแขนไม่ยาวมากค่ะ เกือบถึงข้อศอก ให้เราเตรียมกระดาษสร้างแบบนะคะ แล้วก็กดรอย แขนเสื้อมาตรฐานออกมา กะความยาวตามต้องการค่ะ ดิฉันจะกะความยาวของแขนดิฉันนะคะ 26 เซนติเมตร ตีเส้นค่ะ แล้วก็ตีเส้นกลางแขน เขียนไว้ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง แขนแบบนี้นะคะ สามารถนำไปตัดชุดเดรสก็ได้ ชุดสั้น ชุดยาว ชุดอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้เราวัดจากปลายแขนเสื้อนะคะ ขึ้นไป 7 เซนติเมตร อีกฝั่งหนึ่งก็ 7 เซนติเมตรเหมือนกัน ก็ตีเส้นเข้าหากัน ในส่วนนี้ จะตัดนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่เราจะใช้แขนมาต่อกันค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้จะรูดทางด้านบนและก็ด้านล่าง ดิฉันจะตัดในกระดาษนะคะ โชว์ในกระดาษให้ดู นี่เป็นแขนเท่ากันค่ะ แล้วก็ตัดออกมาแล้วนะคะ ตัดในส่วนนี้เลยค่ะ พอตัดออกมาก็จะได้เป็น2ส่วน ส่วนนี้คือส่วนที่เราจะรูดทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ส่วนด้านบนเราก็รูดให้พอดีกับในตัวของแขนเสื้อค่ะ แล้วก็ส่วนด้านล่าง เวลาเราเข้าแขนเสื้อเราก็ทำให้พอดีกับแขนของเราค่ะ เรามาดูว่าเราต้องรูดเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าเราวัดได้ 30 เซน ก็ให้เราคูณ 2 คูณ 3 ก็ใช้สัก 100 เซนติเมตรนะคะ แล้วให้เราลูดดูนะคะ ลูดลูดลูดแบบว่าชิดชิดชิดกันนะคะ ในส่วนนี้เราสามารถต่อผ้าได้นะคะ เพราะว่าเวลาเรารูดนี้จะมองไม่เห็น เพราะว่าผ้านี้มันจะเป็น ชิ้นยาวออกไป เราก็ต่อผ้าแล้วก็รูดรูดรูด ถ้า 100ไม่พอใจก็เพิ่มมากกว่า 100 เซนติเมตร ในส่วนของปลายแขนเราก็ใช้วิธีการ กุ้นนะคะ แต่ว่าไม่กุ้นเล็ก ทำขอบ 2 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็ทำให้พอดีกับ แขนของเรา รายละเอียดดิฉันจะเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ